ดามกระบะ revo ตอนเดียวนะครับ แล้วก็ ลูกค้าวิ่งน้ำเกลือ แล้วคราวนี้เนี่ย ลูกค้าบอกว่า เห็นคานล่างมันหัก ก็เลยพากันไปใส่คานล่างเองนะครับ แล้วก็ตั้งแบบนี้ แต่ว่ามันเอาไม่อยู่ เพราะว่ามันทรุดนะครับ เพราะวิ่งน้ำเกลือก็หนักอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเอาเหล็กสอดด้านล่าง แต่ว่าแผงด้านหน้าเนี่ยแตกหมดเลย อันนี้คือทับหัวเก๋งครับจะทับกระจกแล้ว แล้วก็มีคานหักเนี่ยคานที่สองอันนี้ก็คือ เชื่อมแล้วก็ เคาะให้เข้าที่แล้วก็เชื่อมนะครับจะหักคานที่สองเนี่ย ตอนแรกลูกค้าเนี่ยโทรมาแล้วแต่ว่าบอกว่า มันหักก็เลยพากันไปใส่เองนะครับ โดยใช้รางตัว C หรือว่าราง U แบบนี้นะครับ แต่ว่ามันเอาไม่อยู่ เห็นไหมครับ เอาไปใส่ปุ๊บมันตกท้องช้างใช่ไหมครับ จะมีคานที่ตกท้องช้าง คานกลางเนี่ยก็แอ่นแล้ว แล้วก็คานที่สองเนี่ยหักนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านบน อันนี้มันเพิ่งแตกนะครับ แล้วก็จะหนักไปทางด้านหน้า เพราะว่าที่มันทับกระจกเพราะว่าอะไรนะครับ จะเห็นตำแหน่งเม็ดอาร์คเนี่ยนะครับ แตกนะครับ แล้วก็มีแตกตรงนี้ แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยจะอ้าลงอ้าหน่อยนะครับ เพราะว่ามันทับกระจกแล้วนะครับก็ตกลงไปเป็นนิ้วครับ เม็ดอาร์คแตกหมดเลย ไอ้ revo เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ revo เนี่ยถ้าสมมติว่า เราดามด้านบน แต่เราไม่ดามด้านล่าง คานล่างก็หัก แต่ถ้าเกิดดามด้านล่าง ไม่ดามข้างบน ก็บนก็จะแตกนะครับ แล้วก็น้ำเกลือมันก็หนักอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องได้ดีดจัดทรงใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็แต่งคานล่างก่อน เนี่ยนะครับ จนด้านหน้าเนี่ยพับเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ต้องได้แก้เลยเพราะอันนี้มันฉีกเราต้องเปิดอันนี้ขึ้น เพื่อที่จะเชื่อมด้านในเพราะว่าอันนี้มันอ้าออกจากกันแล้วนะครับ ก็ต้องได้แต่งหมดเลย แล้วเราก็มาดูว่าไอ้ตัวตำแหน่งเม็ดอาร์คเนี่ยมันหนีหรือเปล่านะครับ ก็ต้องได้เก็บรอยแตกรอยเชื่อมก่อนนะครับ แล้วแต่จะแตกแบบไหนนะครับ ไอ้ตัวแผงหน้า revo เนี่ยมันจะเป็น2ชั้นนะครับ มันไม่ใช่เม็ดอาร์คที่จะแตกอันเดียวแบบนี้ มันจะมีอันข้างในอีกนะครับ แบบนี้เราต้องให้ตำแหน่งแผลเนี่ยเข้าที่ก่อนถึงจะเชื่อมนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะปิดแผงนี้แล้วก็เชื่อมเลย แต่ว่ามันจะมีตัวด้านในเนี่ยที่มันขาดเนี่ยครับ มันต้องเชื่อมตัวด้านในให้เข้าแผลเดิมก่อนที่จะเชื่อมตัวเม็ดอาร์คด้านนอกนะครับ จะต้องเชื่อมด้านในก่อนเพราะว่ามันฉีกขาดทั้งสองข้างเลย พอผมเชื่อมแผลเข้าที่เดิมเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะฉีดสีกันสนิมทับชั้นหนึ่งก่อนนะครับ ผมใช้เป็นฉีดสีกันสนิมใต้ท้องรถตัวนี้นะครับ ก็คือฉีดทั้งสองข้างเลยนะครับ ก่อนที่จะปิดไอ้แผงด้านหน้าลงไปนะครับ อันนี้มันตรงตำแหน่งที่เราจะวางเสาที่มารับกับเสาหน้าของตัวชุดที่เราทำขึ้นใหม่นะครับ อันนี้มันเป็นเสาหน้าของเดิมของเขานะครับ แล้วก็พวกที่ว่าเป็นรอยเชื่อมรอยอะไรเนี่ย เราจะต้องเจียให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็เลาะทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เขาใส่รางยูหน้าสี่มานะครับ แต่ว่ามันใส่ผิดจุดไง เขาบอกว่ากระบะมันทรุดแล้วเขาก็เลยเอาเหล็กตัวเนี้ยไปรองแทนคิดว่าจะอยู่นะครับ เพราะว่าตู้ทึบเนี่ยแทบจะทับหัวเก๋งอยู่แล้วนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ ก็ทับแล้วก็เฉียดนะครับ ก็เลยต้อง เราเอาของเก่าออกใหม่หมด เพราะว่าเราดีดกระบะให้เข้าสเปคเดิมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะตั้งตำแหน่งเสาหน้าของเราแทนนะครับ แล้วก็แผงหน้าชุดแผงหน้าของเขาเนี่ย ก็จะฉีดสีกันสนิมใต้ท้องรถให้นะครับ หรือว่ากันสนิมนะครับ undercoat เนี่ยก็จะรูปแบบของการฉีดเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ฉีดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือฉีดตรงที่มันเป็นสนิมเนี่ยเราไล่ฉีดให้หมดแล้วนะครับ อันนี้พอเรายกกระบะลงเนี่ย ตู้ทึบเนี่ยมันจะต้องอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยทับตรงหัวเก๋งแล้วนะครับ แต่ว่าพอเราดีดเข้าสเปคเดิมเนี่ย ก็จะ ตรงตำแหน่งเลย ลูกค้าถามว่าถ้าเราดีดขึ้นไปเนี่ย มันจะสูงไหม อันนี้มันต้องอยู่ที่ตู้ลูกค้าด้วยนะครับ บางคนเนี่ยไม่รู้นะครับ ก็คือไปเสียเงินหลายต่อ ร้านเนี่ยไม่แนะนำว่ากระบะทรุด แต่ว่าไปแก้คอกแทน แต่พอเราดีด กระบะอะไรเข้าที่เดิมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ถ้าเราไปแก้ตู้หรือว่าแก้คอกเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าสูงขึ้นไปอีกนะครับ อันนั้นช่าง แนะนำผิดจุดเนี่ยเราจะเสียเงินหลายต่อนะครับ อันนี้ก็คือกำลังเก็บรายละเอียดให้ลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นยิงซิลิโคนแล้วก็ยิง rivet ให้ใหม่ เพราะว่า มันแพงมันอ้าด้วยนะครับ อันนี้คือชุดเก่าของเขานะครับ ก็จะเอาคืนลูกค้าไปนะครับ แต่ถ้าเกิดบางคนก็ไม่เอากลับนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านทุกจังหวัดนะครับ ที่มาใช้บริการนะครับ ขอบคุณครับ